อยู่กับรายการผ่ารอกนะครับ เราจะมีตัวรอกใหม่ของค่าย Attacker นะครับ Gunner ครับ คุณสมบัติของรอก Gunner นะครับ อัตราทดเป็น 7.5 ต่อ 1 เบรก 6 กิโลนะครับ เป็นหน่วงแม่เหล็ก ตัว spool เป็นอลูมิเนียมครับ ลูกปืนนะครับ5+1 ผมจะให้ดูรอบๆของตัวรอกนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนนะครับ นี่ครับหน่วงแม่เหล็ก ของตัวรอกนะครับ ต่อมาเป็น spool ครับ ตัว spool นะครับจะมีลูกปืนอยู่ตรงนี้ครับ1ตัว ฝั่งแขนนะครับ ดูสีสันนะครับสวยงาม นี่ก็เป็นแขนครับ ตัวนี้เป็น Star Deck นะครับ สีสันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูชุดห้องเครื่องของตัว Gunner นะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง ตัวน็อตนะครับจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ นี่ครับน็อต3ตัวด้านหน้าแล้วก็1ตัวด้านหลังครับ นี่ก็เป็นชุดห้องเครื่องภายในนะครับกับเฟืองทองเหลืองขนาดใหญ่บิ๊กเบิ้มผมพาไปดูชุดเบรกข้างในกัน นี่คือผ้าเบรกกับตัวกดเบรกนะครับ ครับและนี่ก็คือ รอกกันเนอร์นะครับที่เราแกะออกมาให้ดูแล้วสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ